สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มื้อนี้มาพ่นปุ๋ย มาฉีดปุ๋ยฉีดยานะครับ มาฉีดปุ๋ยฉีดยาเขานะครับว่านหลังจากที่ว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับ คืออาการของเขานี่มันบ่กินปุ๋ยนะครับ อาการของเขามันบ่กินปุ๋ย ผมเลยสั่งยามาฉีดนะครับ เพราะว่าใส่ปุ๋ยไปรอบแรกกินดีครับ รอบสองมาถืกหนาวครับชะงักหนาวนะครับ ปุ๋ยบ่เกิดอาการคือเป็นมันเหลืองนะครับลำต้นเหลืองเป็นจุดด่างสีน้ำตาลนะครับ บางต้นนี่แห้งตายเลยครับเพราะมันบ่สามารถกินปุ๋ยได้ นี่ครับ เดี๋ยวไปผสมยากันครับ ครับทำการผสมครับ20 ซีซี มือคือสั่นคือบ่คือจับเกี่ยว นี่ครับซานโตซ่านะครับ20 ซีซี ครับเทเลยครับ
สองถังนะครับ
2ถังครับ ใส่ไปเลย20 ซีซีนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมสิ ทิมลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ใน ผมเอามาจากในช่องYouTube ช่องนึงครับผมจำชื่อช่องเพิ่นบ่ได้นะครับ แต่ว่าคือถ้าใครเป็นการเกษตรนะครับ เบื้องนี้คือ ไอ้นมก้อนใส่นะครับ ตัวนี้ Eco B บ่ Eco B บ่ตัวนี้
ครับผม
Eco B ครับ3อย่างนะครับเพิ่นผมโทรหาเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นว่าใส่อย่างละ20 ซีซีไปเลยว่าซั่น ซอยได้หลายครับเพิ่นว่าตัวนี้3ขวดนี้ 1,000 บาทครับ ผม ซื้อมากับเพิ่น 1,000 บาทครับ ส่งมาหอดวังบ่าย 3นี่ครับ โอ้ตัวนี้สีคือนุ่มแท้
สีขนมครับ
ขาวอ่องต้องเลย เดี๋ยวใส่เดี๋ยวเขาใส่โฟที่ตามนะครับทีนี้ ผสมโฟที่พร้อม นี่ครับ
หลายอย่างนะครับ
ใส่หลายอย่างครับใส่โฟที่เลยครับวันนี้ ครับผมใส่โฟที่ตามครับ1ช้อนโอ้พูดพวด เคี่ยวออกให้มันเพียงเพียง เพิ่นบอกว่ามันเพียงเพียง ใส่เลยครับ
หนึ่งช้อนครับ เฮ็ดคำใหญ่นะครับเอาช้อนเพียง
สอนเพียงเพียง <laughs> นี่สดแห้งเลยบางที นี่ครับ โอเคครับผสมเรียบร้อยต่อไปใส่น้ำครับที่นี่ ครับผมมาใส่น้ำครับน้ำที่ใส่กา ต้องเป็นน้ำ ห้ามมีน้ำมีคลอรีนนะครับ ต้องเป็นน้ำ ในไหนาที่เราสูบใส่ไหนาหรือว่า น้ำหนองน้ำห้วยน้ำคลองก็ได้นะครับ ห้ามน้ำที่มีคลอรีนนะครับ ใส่ไปให้เต็มเลยครับ ไปหนึ่งคู่นะครับ มีเศษตะกอนเฮาเทลงไปเลยเพราะว่าเฮามีกองอยู่นะครับนี่ เฮามีโตดักเศษฝุ่นเศษฝอยอยู่นะครับ
จักดิ
20ใส่ให้ฮอด20โลด ครับสำหรับคนที่เขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมไปตักน้ำผสมยานะครับ ถ้าเบิ่งตอนฉีดด้วยครับ ครับพ่นนะครับ ปลานี่เองหน่อยให้มันทั่วๆ โอ้มันอันนั้นเว้ยตัวนี้ มันไอ อันนี้พูดว่า
หยังบ่เป็นรองบ่
เออละอองอยู่ตัวนั้นมันบ่กว้างนะ ครับ พ่นแล้วครับ เออว่าตรงจี้เอามันหอดขอบไม่ตี้เฮีย เดี๋ยวผมก็จะพ่นเงินครับ ให้มันอย่าขามน้ำเด้อ งามเป็นหมองบ่เป็นหมองได้หมองมันแดงๆจี้ใส่โลด ซ้ำๆจังหน่อยนะ ครับเดี๋ยวผมไปขอตัวไปพ่นยานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไปเด้อครับกดกระดิ่งไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ